Hello สวัสดีค่ะ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ประจำวันศุกร์ วันศุกร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้วันตรุษจีนขอให้ทุกคน เอ่อ ที่มาฟังเป็นแฟนคลับบ้านนี้มีรักนะคะ จงมีความสุขร่ำรวยร่ำรวย ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองอายุมั่นขวัญยืนนะคะ สุขภาพกายใจแข็งแรง วันนี้เราจะมีอังเปาสี สีซองมาแจกกันนะคะ สำหรับคนที่คอมเมนต์ใต้ภาพ เอ่อ ใต้ ใต้เพจเนี่ย ใต้ YouTube เอ่อ เรื่องนี้นะคะ ใน ในหัวข้อ ใครจะนำพาความร่ำรวยโชคลาภมาให้คุณในค่ำคืนนี้ เราจะแจกคนที่คอมเมนต์คนที่ สิบแปด สามสิบแปด สี่สิบแปด ห้าสิบแปด นะคะ เป็นซอง เอ่อ เลือก เลือกกันก่อนนะคะ อย่าลืมเลือกกันนะคะ เลือกกองไหน อ่า โอเค ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้กับพวกเรานะคะ เอ่อ ทองที่ผ่านมาเนี่ย ทำกรรมพิผ่านกรรมวิธีการ ปลุกเสกจากฮ่องกงมาแล้วนะคะ เป็นทองไม่แท้นะคะ เป็นทอง ยี่สิบสี่ เค แต่เป็นทองที่เป็นสิริมงคลสวยเงางามมากค่ะ ใครได้ไปนะ จะมีความสุขและมีโชคลาภตลอดทั้งปีเลยนะคะ โอเค เลือกกันแล้ว เดี๋ยวมาฟังกันนะคะ กับกองที่หนึ่ง ไพ่ใบสีม่วงกันเลยค่ะ มาฟังกองสีม่วงกันเลยนะคะ เจ้าแมวเหมียวสีม่วง ใครจะนำพาความร่ำรวยมาให้กับคุณในค่ำคืนนี้ ได้ไพ่ใบที่หนึ่ง เจ้าชะตานะคะ เจ้าชะตาที่เลือกกองสีม่วงนะคะ ตัวตนของเจ้าชะตานั้นมี ในขณะนี้คุณมีความรู้สึกวิตกกังวลหรือเปล่าคะ คุณได้ไพ่ Two of Swords มีความรักที่ค่อนข้างระหองระแหงไม่ค่อยลงรอยกันกับแฟนหรือเปล่าคะ กำลังป่วยหรือเครียด คนปล่อยวางนะคะ นั่งสมาธิบ้าง หลังจากตรุษจีนนะ คุณจะพบทางออกที่ดีแล้วค่ะ โอเค คนที่จะเข้ามานะคะ เขาได้ไพ่ Lover คนที่จะนำความร่ำรวยและโชคลาภมาให้คุณนั้นเป็นคนที่มีลักษณะที่ดี ร่ำรวยมีการงานมั่นคงนะคะ เขามาจะเข้ามาทำให้คุณหายเครียดหายกังวลกับสิ่งที่คุณกำลังเจออยู่ เขารวยนะคะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ คนชอบเขาเยอะแต่เขาชอบคุณ เขาจะมา ท้าให้คุณไปพบทางออกที่ดี อาจจะนำงานและเงินมาให้คุณลงทุนก็เป็นไปได้ โอเค ไพ่ใบที่สามที่สี่ Ten of Wands and Justice เขาจะมาทำให้คุณกองม่วงสีแมวสีม่วงไปพบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม เขาคนนี้เป็นเจ้าของกิจการระดับใหญ่โตเลย เขาอาจจะอยากขยายกิจการก็ได้ อาจจะเป็นแฟนเก่าคุณ หรือคุณเจอเขาในโลกออนไลน์ หรือเป็นคนที่เป็นเหมือนหัวหน้าคุณ หรือเป็นสามีคุณที่คบอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นไปได้ใช่ไหมคะ เขารวยระดับร้อยล้าน เขาจะทำให้คุณพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ คบกับความยุติธรรม และพบเจอทางสว่างในชีวิตนะคะ ว้าว ดีจริงๆเลย คุณอาจจะเครียดมาเห็นไหม เขาจะนำความสุขสมหวังมาให้คุณแล้ว หลังจากตรุษจีนเนี้ยนะคะ คุณไม่ต้องคิดมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้คุณรู้จักปล่อยวางนะคะ ที่เครียดมา หรือว่า เป็นป่วยหรืออะไรอะทุกอย่างอะค่ะ มันมีทางออกอยู่เสมอ ขอให้คุณที่เลือกกองนี้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ไปะ เราไปดูแมวสีส้มกันต่อเลยนะคะ ใครที่เลือกกองแมวสีส้มเนี่ย ใครจะนำพาความร่ำรวยและโชคลาภมาให้คุณ อ่า มาดูเจ้าชะตาที่เลือกกองแมวสีส้มกันนะคะ ได้ Nine of Wands เจ้าชะตานั้นเป็นคนที่ชอบย้ายงาน เปลี่ยนงานบ่อยๆ มีความกล้าหาญและอดทน ชอบต่อสู้เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับตนเอง อาจจะเป็นคนดื้อนิดนึงนะคะ อ่า คุณหาเงินเก่งนะคะ คุณก็เป็น ก็เป็นแบบใช้เงินเก่งด้วยเหมือนกัน คุณเป็นเจ้าของกิจการเองหรือเปล่านะ แต่ช่วงนี้สุขภาพคุณไปตรวจบ้างก็ดีนะคะ เผื่อให้หมอแนะนำแนวทางที่ดีขึ้น อ่า คนที่จะนำพาความร่ำรวยและโชคลาภมาให้คุณคนนั้นเขาร่ำรวยมากนะคะ เขาได้ไพ่ Ten of Pentacles ขึ้นมา นี่คือเขามีชีวิตที่ค่อนข้าง perfect เป็นเจ้าของกิจการเป็นของตัวเอง แต่ชอบอยู่คนเดียว มักทำงานหนัก เป็นเจ้าของกิจการใหญ่ๆอะค่ะ พวกนี้จะร่ำรวยมาก จะเข้ามาหาคุณ อาจจะคบกันใน โลกโซเชียล หรือว่าอาจจะเป็นเจ้านายคุณหรือเปล่า แอบชอบคุณ หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือที่ทำงานด้วยกันหรือเปล่าคะ เขา เขา เขาจะมาทำให้ชีวิตคุณสุขสบายยิ่งขึ้น เห็นไหม ได้ไพ่ of Six of Swords and Two of Cups เนี่ย เขาจะมาจับมือคุณ จูงมือคุณ จะมาทำให้คุณคลายความทุกข์นะคะ ที่มีออกจากหัวออกไป เออ กองนี้คล้ายๆกองที่หนึ่งเลย เขาจะมาชวนคุณหุ้นทำธุรกิจ จะมาลงทุนให้คุณทำ ให้คุณมีงานที่ดีกว่าเดิม และจะพาคุณไปเที่ยว พักผ่อนในช่วงวันหยุดยาวนี้ เขารักและหลงคุณมากนะคะ เขาอาจจะชอบคุณ มานานแล้ว เขารวยมาก เขาจะนำโชคลาภมาให้คุณ คุณสองคนลองซื้อสลากกินแบ่งร่วมกันสัก สองสาม ใบ เผื่อจะถูกหวยสัก สิบสอง ล้านเห็นไหม ก็รวยแล้ว เห็นไหม ก็เป็นการนำโชคอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ แต่เนี่ยแหละคนบุคลิกแบบนี้ค่ะ คุณเจอบ้างหรือยัง ถ้าคุณเจอแล้วก็ลองลองคบดูนะคะ หลังตรุษจีนเนี้ย คุณจะพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆค่ะ แล้วมาเจอกอง แล้วมาเจอกันกับกองแมวเหมียวสีเขียวนะคะ เจ้าแมวเหมียวสีเขียว ใครน่าจะนำพาความร่ำรวยมาให้คุณ เจ้าชะตาที่เลือกกองเหมียวสีเขียวได้ King of Cups เจ้าชะตานี้เป็นคนที่มีการงานที่มั่นคงใช้เงินเก่งนะคะ แต่เป็นคนที่หาเงินเก่ง เป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองมากๆ ใครเห็นเขาก็อยากอยู่ใกล้หวังพึ่งพา เป็นคนอ่อนน้อมฉลาด เป็นนักธุรกิจหรือเจ้าของกิจการ ส่วนใหญ่จะมีชีวิตที่มีคนเข้ามาชอบเยอะ อาจจะมีรักซ้อนด้วยนะคะ <laughs> เจ้าชะตาที่มาเลือกกองนี้ทำไงได้ น่ารักอะเนาะ อ่า คนที่จะนำพาความร่ำรวยโชคลาภมาให้เจ้าชะตากองสีเขียวนั้นเป็นคนที่มีบุคลิกเข้มแข็ง สเตรนจ์ เป็นคนที่สู้ชีวิตตัวเองมาตลอด มักไม่ค่อยยอมใคร ฉลาดมีปฏิภาณไหวพริบที่ดี มีความอดทน แต่บางทีก็ดื้อรั้นชอบข่มขู่ผู้อื่นเหมือนกันนะ ไม่ดีนะ คอยเตือนกัน เขาอาจจะชอบคุณและรักคุณมาก แต่ว่านิสัยส่วนตัวเขาอาจจะเป็นแบบนี้นะคะ เขาเป็นคนหาคู่ยาก เพราะเขามีนิสัยที่แบบ คล้ายๆดื้อดึงนิดนึงอะค่ะ แต่เขาชอบคุณ เขาเป็นพวก อาจจะเป็นพวกเจ้าของกิจการนายทุนปล่อยเงินกู้อะไรแบบนี้หรือเปล่า อ่ากองที่สามที่สี่เป็น Eight of Swords and the Empress เขาผู้นั้นที่จะเข้ามาทำให้เจ้าชะตาร่ำรวยและมีโชคลาภนั้น เขาจะเข้ามาในลักษณะที่เป็นเพื่อนกันมาก่อน หรืออาจจะเจอกันในโลกออนไลน์ แล้วเหมือนแอบชอบเพื่อนอะค่ะ แอบชอบเพื่อนอะไรแบบนั้น หรือเป็นแฟนที่คบกันอยู่ปัจจุบันก็เป็นไปได้นะคะ เขาจะนำพาให้คุณหลุดจากพันธนาการที่เหมือนโดนปิดตาไว้อะค่ะ เขาจะมาหาคุณ พาคุณไปพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ มีครอบครัว อยากมีลูกกับคุณ เขาอาจจะมาขอคุณมั่นหมายแต่งงาน เอาสินสอดทองมั่นมาให้คุณเห็นไหมคะ เงินทองทั้งนั้น ถ้าคุณมีบุตรก็อาจจะเป็นอภิชาตบุตรอีก นั่นแหละค่ะ คือความร่ำรวย คือโชคลาภสำหรับคุณเลย ขอให้คุณสมสมหวังนะคะ ให้คุณมีความรักที่ดีงาม โอเค แล้วเราไปดูกองที่สีฟ้ากองแมวเหมียวสีฟ้านะคะ ใครจะนำพาความร่ำรวยและโชคลาภวาสนามาสู่คุณนะ เจ้าชะตาที่เลือกกองแมวสีฟ้านะ เป็นคนมีความสันโดษ ชอบความสงบ ไม่ปรารถนาดิ้นรน ใจบุญสุนทาน ใช่ไหมเอ่ย <laughs> ชอบ ไม่ชอบมีชื่อเสียง เป็นคนที่มีความอบอ้อมอารี แต่ผู้ใหญ่มักอุปถัมภ์คุณนะคะ เขารักและเอ็นดูคุณ ผู้ใหญ่เจอเขาก็ชอบ คุณไม่อยากแต่งงาน ไม่อยากมีชีวิตคู่ ชอบทำอะไรช้าๆ เฉยๆ ชอบทำอะไรเกี่ยวกับการกุศล คุณอาจจะมีอาชีพเป็นคุณครูหรือเปล่าคะ เขาที่ คนที่จะนำพาความร่ำรวยและโชคลาภมาให้คุณนะคะ ดูไพ่ใบที่สอง เขาได้ไพ่ Four of Swords เขามีชีวิตที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมาก แต่ช่วงนี้เขาคิดถึงคุณนะคะ เขาแอบชอบคุณอ่ะ แต่ละคน แต่ละกองเจอแต่คนแอบชอบ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีปัญหาชีวิตเยอะ แต่ถ้าเขาจะเข้ามาช่วยคุณน่ะ เขาก็จะนำพาแต่สิ่งที่ดีมาให้คุณ เขาจะไม่เอาปัญหาของเขามาให้คุณนะคะ เขาชอบคุณมาก ดูจากไพ่กองที่สาม กองที่สี่นั่นเห็นไหม Ten อะไรอ่ะ คุณ เขาได้ไพ่ ไพ่ค่อนข้างที่จะ perfect เลยเห็นไหมคะ Three of Wands กับ Nine of Pentacles ปัญหาที่เขามีอ่ะ เขาไม่เกี่ยวกับคุณเลย แต่เขาจะเข้ามาหาคุณ เขาเห็นคุณเป็นคนจิตใจดี อบอ้อมอารี ตัวเขาก็เป็นคนจิตใจดี อบอ้อมอารีนะคะ แต่โดนเอาเปรียบ อะไรประมาณเนี้ย เขาอยากมาให้คุณน่ะมีความสุขในช่วงเทศกาลตรุษจีน เขาชอบคุณ เขาอยากให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น ผู้ชายคนนี้ทำงานเก่งนะคะ ขยันและมีความอดทนสูงด้วย เขาจะเอาเงินเอาทองมาให้คุณ ชวนคุณทำธุรกิจ ชวนคุณทำงาน หรือว่าอาจจะว่า หางานให้คุณทำอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไปฝากงานกับเพื่อนให้กับบริษัทของเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะตกงานอยู่อะไรก็เป็นไปได้ หรือว่าอาจจะมาชวนกันทำธุรกิจ เอ่อ เปิดร้านอะไรสักอย่างให้กับคุณเนี่ย นะคะ แต่เขาร่ำรวยนะคะ ขอให้คุณเปิดใจและลองคบดูนะคะ ถ้าเจอกันแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์รับซองอั่งเปากันนะคะ สิบแปด สามแปด สี่สิบแปด ห้าสิบแปด สี่ซอง และเราจะถาม ชื่อและที่อยู่ของคุณไปในทางคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกคนมาฟังอย่างแล้วมีความสุขในเทศกาลตรุษจีนและเทศกาลวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้กันทุกคนนะคะ เฮงเฮงรวยรวย นะคะ ได้อั่งเปาตัวตัวไก่ บ๊ายบาย